มาแล้ว มาแล้ว ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับเชฟดาพาม่วนอีกตามเคย ค่ำมาแลงมาก็หาแนวกินเนาะครับเนาะ มื้อนี้อากาศก็ลมเย็นสบาย คือจั่งฝนสิตกนี่แหม ไปเบิ่งว่าเชฟดาสิเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้ ที่แน่ๆ ไปดังไฟนึ่งข้าวซะก่อนเด้อครับเด้อ ไป ไฟกล้าแล้ว ใส่ว่างมาเลย หวดขึ้น เรียบร้อย มีข้าวเย็นก็จกข้าวเย็นใส่เด้อ ใส่ข้าวเย็นพร้อม นี่ครับ เรียบร้อย อู้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเบิ่งสิเฮ็ดหยังกิน มา มา บัดนี้ นี่ บ้า เรียบร้อย เอาไปตำบัดนี้ นี่ สิจี่ข้าวจี่ให้กิน มาเมนูวันนี้ แซ่บ เหลืองพอส่ำหนึ่งก็ทาไข่เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทาไข่ ทาไข่ อีกสักพักก็กลับด้านน่ะมาทาอีก ให้มันเหลืองส่ำกันน่ะ นี่ เป็นไง เหลืองห่วยๆ มา มา เดี๋ยวพากินจิ้มแจ่ว อุ้ย เป็นตาแซ่บคักว่ะ มา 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 มาครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ แจ่ว อู้ย กินกับข้าวจี่ นี่ครับ อู้ ข้าวจี่ เหลืองๆ อู้ย ยัดใส่เบิดนี่บ่วะ โอ้ย เว้าเล่น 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 โอ้ย นี่ อู้ ฮ้อนๆ เด้อ กินคือจั่งซี้เหรอวะ ดูดิ เนี่ย โอ้โห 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 ฮ้อน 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 มา ฮ้อนตายเหลือเลยบัดนี้ โอ้ โอ้ เด็ดอีหลี จ้ำแจ่ว โอ้ โอ้ ตาย กูตาย โอ้ย เด็ด เด้อ ไผมาเด้อ ไผมากินข้าวเด้อ อื้อหือ ถอดไม้ก่อน บ่กินไม้เด้อ ไม้ห้ามกิน กินบ่ได้ โอ้ย ไปเลย กินส่ำนี้ก็แล้ว พอแล้วแลง นอนคือเก่า ว้าย โอ้ย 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 ฮ้อน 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 โอ้ย อื้อหือ เบิดเท่านั้น บ่ต้องมีหยังหลาย กินส่ำนี้ก็ โอ้โห ฮ้อนๆ เนี่ย อู้ คันแม่นกับหน้าหนาวนี่เข้ากันว่าซั่นเด้ โอ้โห ว้าว หามึงเอ้ย ฮ้อนนะวะ มาเด้อ โอ้โห นี่ แจ่ว อื้อหือ โอ้ย มันดียากว่ะ ฮ้อน จำแม่นเบิดนี่เนาะ โอ้ย ดูมา อื้อหือ เหลือง โอ้ย มาเลยครับเด้อ ไผอยากกินกับเชฟ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ แชร์ไป แชร์ไป นี่ดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห โอ้ยเนาะ มาครับมา